โรงเรียนวัดหว้า ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลสะพานไกล อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลจำนวนของนักเรียน ปีการศึกษา 2564 รวมทั้งหมด 66 คน เป็นชายทั้งหมด 33 คน เป็นหญิงทั้งหมด 33 คน ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 4 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 2 คน รวมทั้งหมด 11 คน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นหว้า วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดหว้า มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี พัฒนาคนดีสู่สังคม เอกลักษณ์ของโรงเรียน สภาพแวดล้อมเด่น เน้นวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด มีความพอเพียง การพัฒนางานโรงเรียนแห่งความสุขของโรงเรียนวัดหว้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนแห่งความสุข เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด โดยยึดหลักศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดมาตรฐานการประเมินโรงเรียนแห่งความสุขประกอบไปด้วย 4 มาตรฐานด้วยกัน 1. ด้านกายภาพ 2. ด้านครู 3. ด้านผู้เรียน และ 4. ด้านผู้บริหาร วัตถุประสงค์ของการประเมิน 1. เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สวยงาม สะอาด ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ 2. เพื่อเป็นการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 4. ผู้บริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพด้านกายภาพภายในห้องเรียน คุณภาพด้านกายภาพภายในห้องเรียน เป็นบรรยากาศทางกายภาพ หรือบรรยากาศทางด้านวัตถุ การจัดสภาพแวดล้อมต่างๆ ภายในห้องเรียนให้มีระเบียบเรียบร้อย มีความสะอาด มีเครื่องใช้ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสะดวก อย่างเช่น ห้องเรียนมีขนาดที่เหมาะสม และมีแสงสว่างเพียงพอ ตัวชี้วัดที่ 2 คุณภาพด้านกายภาพภายนอกห้องเรียน คุณภาพห้องน้ำ โรงเรียนวัดหว้าได้จัดห้องน้ำเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ และจำเป็นในการใช้ชีวิตในโรงเรียนของนักเรียน โรงเรียนมีห้องน้ำที่เพียงพอถูกสุขลักษณะ ใช้งานได้ดี ไม่มีกลิ่นเหม็น และมีการจัดเวรทำความสะอาดอยู่เสมอ คุณภาพด้านห้องพยาบาลโรงเรียนวัดหว้า เป็นห้องพยาบาลขนาดเล็ก เหมาะสมกับขนาดและจำนวนของผู้เรียน ห้องพยาบาลมีอากาศที่ถ่ายเทสะดวก มียาที่เพียงพอ และมีการให้คำปรึกษาในด้านสุขภาพ และส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน ห้องสมุดโรงเรียนวัดหว้า เป็นสถานที่สำหรับค้นคว้าหาความรู้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดหว้า ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำให้ห้องสมุดมีความสำคัญในการเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งหนึ่งที่มีประสิทธิภาพมาก ซึ่งทางโรงเรียนวัดหว้าได้มีการจัดให้ห้องสมุดมีความเป็นธรรมชาติ โดยมีการจัดหนังสือให้เป็นหมวดหมู่ และมีความเหมาะสมกับผู้เรียนและกับวัยเรียน คุณภาพโรงอาหาร ทางโรงเรียนวัดหว้าได้มีมาตรการในสถานที่สำหรับรับประทานอาหารดังนี้ 1. มีมาตรการรักษาทำความสะอาดอยู่ประจำ 2. มีโต๊ะเก้าอี้ที่เพียงพอแก่นักเรียน และ 3. มีอากาศที่ถ่ายเทที่สะดวก คุณภาพของสนามเด็กเล่น ทางโรงเรียนวัดหว้าได้เล็งเห็นความปลอดภัยทางด้านเครื่องเล่น ซึ่งจะประกอบไปด้วย การที่มีเครื่องเล่นที่ปลอดภัยเหมาะสมกับวัยและพัฒนาของเด็ก พื้นสนามเด็กเล่นต้องเป็นพื้นที่เรียบ มีการหมั่นตรวจสอบและบำรุงรักษาเครื่องเล่น ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงและแข็งแรง ภูมิทัศน์โรงเรียนวัดหว้า บริเวณโรงเรียนวัดหว้า มีความสวยงาม ร่มรื่น เต็มไปด้วยธรรมชาติ และเอื้อต่อการเรียนการสอน และมีความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนวัดหว้า คุณภาพของแหล่งเรียนรู้ แหล่งข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ วิทยากร ภูมิปัญญาชาวบ้าน และประสบการณ์อื่น ๆ ที่สนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียน เกิดกระบวนการเรียนรู้และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ซึ่งทางโรงเรียนวัดหว้าก็ได้มีการจัดแหล่งเรียนรู้สวนเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนแหล่งเรียนรู้ที่จัดขึ้นสร้างขึ้น อย่างเช่น ที่แยกขยะ เศษใบไม้ และพลาสติกต่างๆ ส่วนแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษา วัด อนามัย ตัวชี้วัดที่ 3 ความสำเร็จของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice จุดเด่นของโรงเรียนวัดหว้า ข้อ 1 โรงเรียนสะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย ข้อ 2 นักเรียนมีระเบียบวินัย รู้หน้าที่ตนเอง 3. คุณครูดูแลเอาใจใส่นักเรียน ทั้งในและนอกห้องเรียน และ 4. ผู้บริหารเน้นการพัฒนานักเรียนทั้งทางด้านวิชาการและทักษะอาชีพควบคู่กันไป เอกลักษณ์ของโรงเรียน สภาพแวดล้อมเด่น เน้นวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด มีความพอเพียง ด้านครู ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดการเรียนรู้ การเรียนรู้ทางโรงเรียนวัดหว้า ก็ได้มีการจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามพฤติกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ 2 บุคลิกภาพ บุคลิกภาพ การแต่งกายของครู เป็นไปตามวัฒนธรรมขององค์กร ซึ่งได้มีการประชุมและลงมติการแต่งกายร่วมกันทั้งครูและผู้บริหารโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาตนเอง เกียรติบัตร ตามที่ครูเข้ารับการสัมมนาหรืออบรมในรายวิชาหรือกลุ่มสาระนั้นๆ ด้านผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 สุขภาพกาย ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน จะใช้เกณฑ์การประเมินโดยใช้ดัชนีมวลกาย ค่า BMI ในการวิเคราะห์ ตัวชี้วัดที่ 2 คุณลักษณะ
Morning, my name is จุฑาทิพย์พัฒอู
ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมสะท้อน คุณลักษณะที่ดี
What your favorite food?
ซึ่งส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3 ศักยภาพการเรียนรู้ ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมสะท้อนความสุขในการเรียนรู้ ส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนด้านความสุข อาทิเช่น ด้านดนตรี นาฏศิลป์ ทัศนศิลป์ ทักษะอาชีพ กีฬา เป็นต้น ด้านผู้บริหาร นายชัยทัศน์พงษ์กิจเพิ่มพูน ผู้บริหารโรงเรียนวัดหว้า ได้มีนโยบายในการบริหารโรงเรียนตามตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านการส่งเสริม การส่งเสริมนักเรียน เป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนที่มีอยู่ในความดูแลของครูที่ปรึกษา หรือครูผู้สอน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่มีปัญหา มีคุณภาพมากขึ้น มีความภาคภูมิใจต่อตนเองในด้านต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 2 ด้านการสนับสนุน การสนับสนุนด้านบุคลากร การสนับสนุนด้านนักเรียน และการสนับสนุนด้านชุมชน ตัวชี้วัดที่ 3 กิจกรรมสร้างสุข กิจกรรมการบริหารจัดการบริบทของผู้บริหาร อัตลักษณ์ของผู้บริหาร